ต่อไปนี้เป็นการแสดงจากเรื่องแรงกดดันจากเพื่อน ของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศออนซีชะอำในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2567 Action
วันหนึ่งคมกำลังจะกลับบ้านแต่เขาเห็นเพื่อนๆของเขา เพื่อนๆของเขาจึงเรียกให้คมมาหา เมื่อเขามาถึง เขาเห็นว่าเพื่อนๆกำลังสูบบุหรี่และพูดว่า
เฮ้ย ถ้านายไม่สูบบุหรี่นายก็ไม่ใช่พวกเรา
เฮ้ย วันนี้เป็นไงบ้าง เอาบุหรี่สักม้วนไหม
อ่ะ นี่ไง นายไม่ขี้ขลาดใช่ไหม เสียงไม่ดังเลย
ถ้านายไม่สูบบุหรี่ตอนนี้ ฉันจะมีเหลือให้สูบตอนแข่งกีฬาคืนนี้
เดี๋ยวก่อนคม เรามีนัดเข้าทีมฟุตบอลนะ ถ้าเราสูบบุหรี่เราอาจจะเล่นไม่ดีได้นะ